ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนเช้าๆวันนี้วันที่หนึ่งนะหวยออกวันนี้ จะตัด อ่า บัตเตอร์นัทและเมลอนก็มีบ้างนะครับ แต่วันนี้เราจะมารีวิวบัตเตอร์นัทดีกว่าครับ ผมจะตัดแล้วก็ผมจะไป ทำ สังขยาบัตเตอร์นัทให้เพื่อนๆดูนะว่าจะอร่อยหรือเปล่า ตัดกันเลยครับ วันนี้มีสองลูกนะครบอายุจริงๆเขาแก่นานแล้วแหละ นี่เถาเนี่ยแห้งไปแล้วครับ ตัดแล้วหนึ่ง ลูกนี้น่าจะโล นิดๆตัวนี้น่าจะแปดเก้าขีด อึ๊บ เรียบร้อย นี่เดี๋ยวจะออกเรื่อยๆนะออกเรื่อยๆนะ นี่ก็เริ่มโตขึ้นแล้วนะ เรื่อยๆดูไฮไลท์เนี่ยโอ้นี่ อย่างนี้ก็ติดนะครับ ก็ติดนะครับ ผมเอามาฝังดินไปฮะ เอาเถาที่มันออกจากตรงนี้ฮะ แล้วก็ฝังลงไปครับ แล้วรากก็จะงอกนะครับ แล้วก็จะเกิดต้นใหม่นะครับ แล้วก็จะออกลูกแบบเร็วๆเลยฮะ เหมือนกิ่งตอน นี่สวยๆเลย เถานี้ได้มาสี่ สีลูกห้าลูกแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมก็ผสมเกสรไปลูกข้างบน เพิ่งผสมวันนี้ให้อีกลูกนึงลูกที่สี่ลูกที่ปลายแล้วก็มีเถานี้ฮะเถานี้ก็กำลังจะ มาละกำลังจะมีลูกมาอีกครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในครัวดีกว่าลูกนี้ก็น่าจะได้นะครับ อีกสักวันสองวันจะตัดนะ โอเค เราเก็บมาแล้วเรามาชั่งดูนะลูกใหญ่อันนี้ลูกใหญ่อาจจะมีร่องรอยแตกนิดนึง ชึบเรามาชั่งกันดูว่าจะได้เท่าไหร่ นี่ ลูกนี้อยู่ที่หนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลเจ็ดกรัม ไหม หนึ่งกิโลเจ็ดสิบกรัม บัตเตอร์นัทลูกนี้หนึ่งกิโลนะครับ อ่ะลูกต่อไป ลูกเล็กออกมานิดนึงนะ ลูกนี้มีคนจองไปแล้ว แปดขีดนะครับแปดขีด นี้ แต่ส่วนลูกเล็กนี่ผมก็เก็บมาแล้ว ลูกเล็ก ลูกนี้เล็กสุด เก็บมาแล้วอันนี้ให้เจ้าของที่ นะครับอาจจะเล็กนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะส่งให้ พี่บุญมีอีกลูกหนึ่งนะครับแต่ยังไม่แก่ตรงนี้ก็ใช้ได้แล้วนะหกขีดนะครับ เล็กก็หกขีดนะ มาดูนี่ เป็น เมลอนนะครับเมลอนอาจจะ ปึ๊บ โลสีนะครับอันนี้ให้พี่มนมีนะครับกับภรรยาท่านนะครับ เป็นเจ้าของสถานที่นะครับ บัตเตอร์นัทหนึ่งลูกแล้วก็ เป็นเมลอนหนึ่งลูกเนาะ นี่ โลสีนะครับโลสีเดี๋ยวส่งถึงบ้านท่านเลยระยองนะครับท่านอยู่ระยองนะครับ โอเคครับ โอเคเราเริ่ม ก็จะเห็นว่ามีบัตเตอร์นัทอยู่ <coughs> อันนี้ จองแล้ว อันนี้พี่ก็จองไปแล้ว เพราะนั้นผมจะเลือกลูกนี้ จะมีรอยแตกแต่ไม่เป็นไรนะมันเป็นรอย แตกปกติหน้าฝนก็จะ แบบนี้โดนฝนนะ คือไนโตรเจนในอากาศมันสูง <coughs> ก็เริ่มทำ นี่เราจะทำสังขยานะครับสังขยาบัตเตอร์นัท เราจะผ่า ผ่าลูกนี้ออกก่อน เหลืองสวยเลย เหลืองแครอท ใช้มีดนี่จะไม่ค่อยได้นะ คือแกจัดมากนะ ไม่ดี ทำแบบนี้แหละ ดีสุดนะ เรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ มันเล็ม นี่คือส่วนที่มันแตกนะ ไม่เป็นไรนะครับ เอามือเล็มให้มัน เป็นที่เป็น เปลือกบางๆก็เล็มออกนะ อันนี้เราจะเอาแต่เนื้ออย่างเดียวนะครับเปลือกเราจะทิ้งไปจริงๆเปลือกเขากินได้นะ นี่บัตเตอร์นัทลูกนี้ไซส์อยู่ที่หนึ่งกิโลกรัม คือสำหรับ ฟักทองแล้วนะครับบัตเตอร์นัท ถือว่าใหญ่มากแล้วนะ ลูกนี้ถ้าเป็นออร์แกนิกก็จะอยู่ประมาณ กิโลละหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ อันนี้ก็ร้อยหกสิบนะ ลักษณะคล้ายมะละกอ ครับ กำลังจะสุก ไม่รู้ใครปลูกได้น้ำหนักเท่าไหร่นะแต่ผมปลูกเนี่ยได้หนึ่งกิโล ก็จะแบบนี้ โอเคเราจะมาผ่ากันเลย ก็ผ่าแบบนี้เลยครับ ถ้านึ่งเนี่ยให้ผ่าทางยาว นี่ผ่าตรงนี้ นี่ครับ โอ้โดนเมล็ด นี่คือเมล็ดเขา ผมจะเก็บเมล็ดไว้เนาะ ช้อนมาตัดเมล็ดออก เนื้อค่อนข้างแน่นนะ อันนี้เพิ่งเก็บมาเมื่อ สองวันที่แล้ว เหมือนแบบเลย เล็กอยู่ อะไรนะ นี่ครับ เนี่ย ตัวไหน ไม่ใส่ ก็จะทำอะไร เวลาทำชิ้นเล็กๆ สังคมสังคม มันครับเอาแบบบ้านๆนะ อย่างนี้เอาอย่าง มานี่แหละ ตัวนี้ ผ่าเลย โอ้ แน่นมาก นี่เลย ก็จะเหมือน แครอทนะครับแต่ว่ากลิ่น กลิ่นเป็นฟักทอง กลิ่นจะเข้มๆกว่านะเข้มๆกว่าฟักทอง เอาส่วนที่เป็นนี่ก่อน โอเคนะครับ นี่มาหั่นทางยาวฮะ อย่างนี้เลยครับ เพื่อความ สวยงาม เอาแบบสนุกสนุกนะ บ้านๆนะ นี่เลยไปเรื่อยๆ โอเคครับมาพอหั่นแล้วนะ เราก็จะได้สามถ้วยนี้แล้วเรา เราก็จะไปทำน้ำตีไข่นะครับทำสังขยากันนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งนะ แบ่งเท่าๆกันหน่อย นะครับ หนึ่งกิโล ได้สามถ้วยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ต้องใส่เต็มเนาะต้องใส่เต็ม เดี๋ยวเรามาเติมน้ำสังขยาอีกนะ มันก็จะฟูขึ้นนะ พอตีไข่ใส่นะนี่ตามนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทำ สังขยากัน โอเคผมก็จะมาทำในสูตรของผมนี่ใบเตยนะ น้ำตาลปี๊บ ไข่ มีไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับผมจะใส่ไข่เป็ด สักห้าฟองนะห้าฟอง แล้วก็กะทิมาเริ่ม ทำเลย มันมาแรกไข่ เอาเลยครับ ชึบ เปลือก ไม่เอาเปลือกนะครับไม่เอาเปลือก นี่คือถุงมือของผมนะ พยายามมา จัดไป ใส่ไปเลยนะครับชอบหวาน ผมกาวแล้วผมไม่ช่างนะ แบบเป็นบ้านนะครับ แบบแบบพวกนะ อ่า มาตีอีกทีนะครับ เห็นไหม ตีให้มันละลายแล้วก็ใส่เกลือไปแล้วใส่เกลือด้วยนะ แค่นิดหน่อย อันนี้เป็นสูตรของผมนะ สูตรบ้านๆนะ หวานแน่ๆพอใส่น้ำตาลเยอะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ใส่น้ำตาลเยอะไม่รู้จะ เป็นก้อนจับตัวกันหรือเปล่า ตีแล้วก็ใส่กะทิดีแล้ว กะทิก็หน่อยเดียวฮะ กะนะ เวิร์กทุกกะนะ ใส่มันแล่ ที่สดคั้น นี่ก็ออกจากตู้เย็นนะ ทุกคน ใส่เยอะมันเยอะนะ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร โอเคแล้วก็มาใส่ อ่าเพื่อที่จะ ต้องมีกองด้วยนะฮะเนี่ย ทำแบบนี้เลยเทลงไปเลยครับ ให้ท่วมพอดีนะครับ ชิบ รับรองนะหวานมันนะ มีเศษเล็กๆหลุดมาได้ไง โอเค เศษใบเตยนะ นี่ก็โอเคแล้ว ตั้งไฟเลยครับ นี่ผมก็ตั้งไฟไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นแล้วนะ วางเลย ปั๊บนะครับ วางเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดฝา สักประมาณ น่าจะยี่สิบสามสิบนาที ประมาณนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคเรามาดูกัน ผ่านไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง เราปิดไฟก่อน น่าจะได้แล้ว ถ้าไม่ปิดเดี๋ยวมันร้อน อายมันจะเข้าโทรศัพท์ เปิด พางโอ้โหนี่สี นี่เลยนะครับดูสีสัน ต้องปล่อยให้เขาเย็นก่อนนะ ตอนนี้ยังทานไม่ได้ เพราะมันร้อนมากนะอาจจะมีแบบน้ำๆอยู่ อ่ะนี่ ใช้ได้เลยฮะใช้ได้ แต่เราต้องปล่อยให้เขาเย็นก่อนนะครับ ค่อยทานได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทานกันแต่รอให้เย็นก่อนนะ แล้วก็เย็นเรียบร้อยนะครับอืม เดี๋ยวผมจะชิม ตัดตัดไปเลยครับ นี่ อย่างนี้เลยเนี่ย ชิมก่อนฟังเสียง อืม อร่อย หวานมันกำลังดี อืม นะชิมข้างหน้าให้ดู นี่ครับ กล้องไม่ค่อยดีนะ อืม เขาจะมันนะ จุดไม่ได้ เนื้อไม่เละ อืม อืม ได้เลยได้เลย ต้องกินตอนเย็นๆนะ กินร้อนๆไม่อร่อย อืม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะ ก็สำเร็จ บัตเตอร์นัทนะปลูก มาตั้ง น่าจะสามเดือนกว่า สามเดือนกว่าๆนะ ก็จะได้กิน เนี่ยฮะ <laughs> โอ้ยดี โอเคสำหรับคลิปนี้คนที่ติดตามเนาะคนที่ดูจนจบนะ ก็ขอบคุณมากนะ ก็ สวัสดีครับ <laughs> กินต่อเดี๋ยวผมกินต่อ